เป็นการป้องกันแบบฉุกเฉินนะคะ เราจะมีการรับประทานยาป้องกันการติดเชื้อ HIV เป็นยาต้านไวรัสอะค่ะ ให้ทันภายใน 72 ชั่วโมงหลังจากที่มีความเสี่ยง หรือถ้าไม่มั่นใจว่ากิจกรรมนี้เสี่ยงหรือไม่เสี่ยงอะค่ะ หมอแนะนำให้พบแพทย์ก่อน แล้วก็ปรึกษาดูว่ากิจกรรมที่ผ่านมาเนี่ยเข้าข้อบ่งชี้ในเรื่องของการรับประทานยาต้านฉุกเฉินหลังเสี่ยงไหม
อืม
แล้วก็พบแพทย์ให้ทันภายใน 72 ชั่วโมงนะคะ ยิ่งเร็วยิ่งดีนะ ไม่ต้องรอชั่วโมงที่ 71 นะคะ เนาะ
อ่ะ
แล้วก็ค่ะจะได้คุยกันแล้วก็เจาะเลือดเพื่อจะดูสถานะเลือดก่อนเนาะว่าเรามีการติดเชื้ออยู่ไหมหรือว่ามีการติดเชื้ออื่นร่วมด้วยไหมแล้วก็ดูค่าตับค่าไตสักหน่อยเพราะว่าต้องรับประทานยาเนาะหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเข้าสู่เกณฑ์ความเสี่ยงก็จะได้รับยาต้านไวรัสฉุกเฉินนะคะ
อืมใช่ใช่ ครับ ครับผม
รับประทานให้ครบ 28 วันค่ะ จะมีการเจาะเลือดติดตามอีก 2 ครั้งที่ 1 เดือนแล้วก็ที่ 3 เดือน เพื่อจะดูว่าเรามีการติดเชื้อหรือไม่
อืม
ประสิทธิภาพของการป้องกันการติดเชื้อจากยาต้านฉุกเฉินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 80%นะ ป้องกันเฉพาะเชื้อ HIV เพียงเชื้อเดียวนะคะ ส่วนเชื้ออื่นก็ติดตามอาการดูนะคะว่าเรามีอาการของโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆตามมาไหมไม่ว่าจะเป็นโรคซิฟิลิสที่มีหลายระยะอาการเนาะแล้วก็หนองในแท้หนองในเทียม ซึ่งในเพศชายก็จะมาด้วยปัสสาวะแสบขัดหรือมีหนองไหลจากท่อปัสสาวะนะคะ
ครับผม
ในเพศหญิงในส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีอาการนะ อาจจะมีตกขาวผิดปกติได้หรือปวดท้องน้อยได้นะคะ
ครับ
แล้วก็โรคอื่นๆ เช่น แผลริมอ่อนเนาะก็จะเป็นแผลที่เจ็บนะคะ บริเวณของอวัยวะที่สัมผัสกับเชื้อนะ แล้วก็โรคอื่นๆก็สามารถที่จะเกิดขึ้นจากการมีความเสี่ยงของกิจกรรมทางกายได้ ถ้าไม่มั่นใจก็แนะนำให้รีบพบแพทย์นะคะ เพื่อให้ได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้องรวดเร็วเหมาะสม
ใช่
แล้วก็ได้รับการรักษาที่เหมาะสมป้องกันการเกิดภาวะแทรกซ้อนในระยะยาวค่ะ